สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนสิงหาคม Mother's Day เพียงพาคุณแม่มาใช้บริการ รับเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้ว พร้อมรับกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ เป็นของขวัญวันแม่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ กระเบื้องเซรามิกซื้อสิบฟรีหนึ่งแถมกาวยาแนวกันรา ที พี ไอ ขาวไข่มุก หนึ่งถุง มูลค่า สี่สิบห้า บาท อ่างซิงค์ฮอย หนึ่งหลุมไม่พัก ปกติชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท พิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กระจกคลาสสิกยี่ห้อ ดับเบิลยู เอส พี หกสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร ปกติบานละ สองร้อยสามสิบ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุด ปกติชุดละ หกร้อยหกสิบ บาท พิเศษ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ตะแกรงกันกลิ่นลวดลายรมดำ ปกติชุดละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท พิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ไม้ฝา ที พี ไอ ขนาดความกว้าง หก นิ้วยาว สี่ เมตร สีมะฮอกกานี ปกติแผ่นละ เก้าสิบแปด บาท พิเศษซื้อสิบแถมหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้องคมนตรีติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีมหาวิทยาลัยชุมชนของท้องถิ่นเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะขับมาด้วยความเร็วก่อนเสียหลักพุ่งชนท้ายรถยนต์เก๋งที่จอดเสียอยู่ข้างทางทำให้ในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ องคมนตรี ติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี มหาวิทยาลัยชุมชนของท้องถิ่น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี เดินทางมาเยี่ยมชม ติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี มหาวิทยาลัยชุมชนของท้องถิ่น ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี รับทราบความก้าวหน้าของการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ระดับอุดมศึกษา ที่ยกระดับมาตรฐานเตรียมพร้อมสู่อาเซียน โดยนายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง บุคลากรทางการศึกษา ให้การต้อนรับ และนำเยี่ยมชม โอกาสนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี ได้เดินทางเยี่ยมชม และให้กำลังใจกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรท่าศาลา หมู่ที่ สาม ตำบลรำพัน อำเภอท่าใหม่ ที่เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ที่ได้รับพระราชทานรางวัล กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบทั้งนี้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรท่าศาลา ได้รับการสนับสนุนองค์ความรู้ ด้านวิชาการ และการพัฒนาสินค้าผลผลิตแปรรูปทางการเกษตร จากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาอาชีพอย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สร้างรายได้แก่ครอบครัวของสมาชิก โดยผลิตภัณฑ์เด่นที่สร้างรายได้แก่สมาชิก คือการแปรรูปน้ำมังคุด ที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน ออ ยอและสถานที่ผลิตได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นอกเหนือจากจะสร้างรายได้แก่สมาชิกแล้ว ยังเป็นการแก้ปัญหาผลผลิตทางการเกษตรล้นตลาด ราคามังคุดตกต่ำอีกด้วยโดยองคมนตรีได้แนะนำให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านท่าศาลา เรียนรู้และระมัดระวังเรื่องการจัดทำบัญชี เนื่องจากมีการขยายตลาดความต้องการ และมีรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่อง เจ้าคณะภาคร่วมกับเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีจัดประชุมพระสังฆาธิการระดับวัดจังหวัดจันทบุรีตามมติมหาเถรสมาคมที่ หนึ่งสี่สามทับสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่หอประชุมพุทธมณฑลจันทบุรี อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี พระราชจันทโมลี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี และนายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยพระสังฆาธิการทุกระดับของจังหวัดจันทบุรี ร่วมต้อนรับพระเดชพระคุณพระพรหมกวี เจ้าคณะภาค สิบสาม ในโอกาสที่ได้เมตตามาเป็นประธานพิธีการประชุมพระสังฆาธิการระดับวัด ในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรี ตามมติมหาเถรสมาคมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งกำหนดให้เจ้าคณะภาคร่วมกับเจ้าคณะจังหวัดจัดการประชุมดังกล่าวขึ้นในเชิงวิชาการและปฏิบัติการเพื่อรับฟังข้อคิดเห็นต่างๆ โดยยึดหลักการปฏิรูปกิจการพุทธศาสนา หก ด้าน คือการปกครอง การศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่ การสาธารณูปการ และการสาธารณสงเคราะห์ และเรื่องอื่นๆ ตามที่เจ้าคณะผู้ปกครองจะเห็นสมควร ปีละหนึ่งครั้ง ครั้งละหนึ่งวัน เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ ทักษะ และประสบการณ์ในการบริหารงานพระศาสนาในหน้าที่ และเพื่อความมีทัศนคติที่ดีในการบริหารกิจการคณะสงฆ์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อันจะเป็นประโยชน์แก่การพระศาสนาและประเทศชาติ โดยในการประชุมพระสังฆาธิการระดับวัดในครั้งนี้ มีวัดในเขตปกครองเข้าร่วม สามร้อยยี่สิบสี่ วัด มีเขตปกครอง สิบ อำเภอ ห้าสิบแปด ตำบล มีพระสังฆาธิการระดับวัดเข้าประชุมครั้งนี้ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด รูป ได้รับความร่วมมือจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ มาบรรยายถวายความรู้ ตามแนวนโยบายที่ระบุไว้ในมติมหาเถรสมาคม และแนวทัศนะที่พระเดชพระคุณได้เมตตาชี้แนะเกี่ยวกับศาสนพิธีต่างๆ เจ้าของอู่ซ่อมรถเมืองจันทร์แทบช็อกสิงห์ดงตัวเท่าแขนเลื้อยซุกบ้านโรแจ้งกู้ภัยจับปล่อยคืนป่า เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา ศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ได้รับแจ้งจากนายธนุธรรมผลทับทิม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ว่ามีงูไม่ทราบชนิดตัวใหญ่เท่าท่อนแขน เลื้อยเข้ามาหลบซ่อนใต้กองอุปกรณ์เก็บอะไหล่รถยนต์ ภายในบ้านเลขที่ หกสิบหกทับห้า ซอยลำดวน สองทับห้า หมู่ หก ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี โดยงูตัวดังกล่าวยังขดตัวอยู่ใต้โต๊ะเก็บเครื่องมือช่างคาดว่าจะเป็นงูพิษ เกรงสมาชิกในครอบครัวจะได้รับอันตราย ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับไปปล่อยคืนป่าธรรมชาติด้วย หลังรับแจ้งได้ประสานกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัย พร้อมอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลาน เดินทางตรวจสอบเมื่อเดินทางมาถึงได้พบนายธนุธรรมผลทับทิม ผู้แจ้งพร้อมช่างอีกหลายคนที่ยังอยู่ในอาการตกใจ ได้พาเจ้าหน้าที่กู้ภัยชี้จุดที่งูตัวดังกล่าวหลบซ่อนอยู่ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้ไม้ที่มีความยาวทำการเขี่ยรื้อกองอุปกรณ์เครื่องมือช่างและเครื่องยนต์ที่วางอยู่เต็มพื้นที่ภายในอู่จนพบงูตัวดังกล่าวได้เลื้อยหลบซ่อนอยู่ใต้กองเครื่องยนต์ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยและช่างเครื่องยนต์จึงได้ช่วยกันรื้อและขนย้ายอุปกรณ์ต่างๆให้มีพื้นที่โล่งโดยหลังจากใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงก็พบกับงูตัวดังกล่าวขดตัวซ่อนอยู่ใต้เครื่องยนต์ก่อนจะเลื้อยเข้าไปหลบซ่อนอยู่ใต้กองยางรถยนต์ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงใช้อุปกรณ์ซึ่งเป็นท่อ พี วี ซี และเชือกที่ทำเป็นบ่วงคล้องไปที่หัวของงูไม่นานก็สามารถจับงูตัวดังกล่าวได้เป็นผลสำเร็จจากการตรวจสอบพบว่าเป็นงูสิงดงที่มีความยาวประมาณสองเมตรลำตัวขนาดเท่ากับท่อนแขนจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ช่วยกันนำงูสิงดงใส่กระสอบก่อนนำไปพักฟื้นยังกรงพักภายในสมาคมเพื่อสังเกตอาการจากนั้นจะได้นำกลับไปปล่อยคืนป่าธรรมชาติที่ห่างไกลชุมชนต่อไป คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁村。
Ух ты ебать!
А мне так, я так нихуя не имею.
Ready to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in their churches because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died, died of drug overdose.
โอ้ดีแล้วลูกมันกิ่งแล้วมัน ไปแล้วเอาไปอยู่ดอกเอาไปอยู่ เอาไปอยู่กันน้ำกันแนวนี่เอาไปอยู่เฮ้ยรถพ่วงเรื่องหาตัวนั้น
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะขับมาด้วยความเร็วก่อเสียหลักพุ่งชนท้ายรถยนต์เก๋งที่จอดเสียอยู่ข้างทางทำให้ในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ เมื่อเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยตำรวจเอกชนินวิทย์แสงสุวรรณ ร้อยเวรสภ.นายอามจันทบุรีได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเสียหลักพุ่งชนรถยนต์เก๋งที่จอดเสียอยู่ข้างทางบริเวณถนนสุขุมวิทแยกไฟแดงหนองสีงาหมู่สามตำบลวังใหม่อำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีขามุ่งหน้าเข้าตัวเมืองจันทร์ซึ่งในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายยังติดคาซากรถหลังรับแจ้งร้อยตำรวจเอกชนินวิทย์แสงสุวรรณร้อยเวรเจ้าของคดีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีร่วมเดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีเมื่อเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตชายหนึ่งรายยังอยู่ภายในซากรถยนต์กระบะโตโยต้าสีบอลหมายเลขทะเบียนบใบไม้ชอชิงแปดสี่หกเจ็ดจังหวัดตราดสภาพตัวรถด้านหน้าพังเสียหายห่างออกไปประมาณสิบห้าเมตรพบรถยนต์เก๋งมิตซูบิชิสีเทาดำหมายเลขทะเบียนกไก่งองูสามเจ็ดสามสี่ จังหวัดจันทบุรี ที่ถูกแรงชนจนกระเด็นตกลงไปร่องกลางถนน สภาพพังยับเยิน ตรวจสอบบริเวณท้ายรถพบมีแก๊ส แอล พี จี ที่ติดตั้งรั่วไหลออกมา ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้กันชาวบ้านที่มามุงดูให้อยู่ห่างที่เกิดเหตุ พร้อมสั่งกำชับผู้คนบริเวณโดยรอบ ห้ามสูบบุหรี่ หรือทำให้เกิดประกายไฟ โดยในที่เกิดเหตุยังพบเสาไฟส่องสว่างข้างทาง และป้ายทางถูกชนจนล้มโค่นลงมาพังเสียหาย ต่อมาทราบชื่อผู้เสียชีวิต คือนายวิทยากรปกคุม อายุ สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ แปด ตำบลห้วยแล้ง อำเภอเมือง จังหวัดตราด ตรวจสอบตามร่างกาย พบมีบาดแผลบริเวณศีรษะและใบหน้า จากการสอบสวนของร้อยตำรวจเอกชนินวิทย์แสงสุวรรณ ร้อยเวรเจ้าของคดี เบื้องต้นคาดว่านายวิทยากรผู้ตาย น่าจะขับรถยนต์คันเกิดเหตุมาด้วยความเร็ว และไม่ทันระวังว่ามีรถยนต์เก๋งที่จอดเสียอยู่ข้างทาง ก่อนพุ่งชนท้ายเข้าอย่างเต็มแรง จนทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าว อย่างไรก็ตามหลังการตรวจสอบที่เกิดเหตุ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสอบถามพยานสิ่งแวดล้อมที่เกิดเหตุ ก่อนจะได้มีการติดตามตัวเจ้าของรถยนต์เก๋งมาสอบสวนเพิ่มเติมยังสถานีตำรวจ เพื่อหาข้อเท็จจริงในการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบน มีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง และลพบุรี ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ บริเวณจังหวัดระนอง ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสม น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยังคงมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ประกาศขายที่ดินสวนยาง สิบสาม ไร่ เขตโป่งน้ำร้อน เอกสารสิทธิ์ เป็นโฉนด ที่สวยติดคลอง น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อม เจ้าของขายเอง สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนสิงหาคม Masters Day เพียงพาคุณแม่มาใช้บริการ รับเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้ว พร้อมรับกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ เป็นของขวัญวันแม่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ กระเบื้องเซรามิกซื้อ สิบ ฟรี หนึ่ง แถมกาวยาแนวกันรา ที พี ไอ ขาวไข่มุก หนึ่งถุง มูลค่า สี่สิบห้า บาท อ่างซิงค์ฮอย หนึ่งหลุมไม่พัก ปกติชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท พิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กระจกคลาสสิกยี่ห้อ ดับเบิลยู เอส พี หกสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร ปกติบานละ สองร้อยสามสิบ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุด ปกติชุดละ หกร้อยหกสิบ บาท พิเศษ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ตะแกรงกันกลิ่นลวดลายรมดำ ปกติชุดละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท พิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ไม้ฝา ที พี ไอ ขนาดความกว้าง หก นิ้วยาว สี่ เมตร สีมะฮอกกานี ปกติแผ่นละ เก้าสิบแปด บาท พิเศษซื้อ สิบ แถม หนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด